บรรยากาศยามเช้าที่ตลาดเมืองสุขุมาครับบรรยากาศฝนตกรินๆครับพี่น้องครับ มาพบกับฝนตกพอดีเดียวพาย่างชมเบิ่งบรรยากาศอาหารธรรมชาติ ที่ตลาดเช้าเมืองสุขุมาครับพี่น้องค้าขายปลาครับ อันนี้ปลาน้ำโขงบ่แม่วะ
น้ำโขง
ปลาน้ำโขงเนาะ ปลาในแล้วก็มีพวกปลานี่ปลาขาวปลาอย่างก็อันนี้นะ ปลาเปี้ยนวะปลาอย่าง
เออเปลี่ยน
ปลาเปี้ยนเนาะ
พองามๆได้ดีกว่ามา
พี่น้องเอ้ยปลาธรรมชาติครับสอนที่ ฝั่งลาวใต้ครับปลาน้ำโขงหลายๆครับพี่น้อง นี่ครับ
มาตอนได้หลาย
อันนี้ปลาอย่างแม่นี่ใช่ไหมนี่
ปลาดินมา
ปลาลิ้นมาเนาะแซ่บวะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
ตอนได้หลายเนาะไปแต้นเนาะโอ้ยมาอยากให้มาได้ตอนได้หลายสุดที่
ยามใดครับปลาลายนะช่วงใดครับเดือนใดครับนะ
เดือนนี้แหละจะถาฝนตกแห้งๆ
อ๋อถ้าฝนอีกชุดหนึ่งเนาะโดย พอมีปลาให้เห็นครับในตลาดเช้าครับ ปลาแค่น้อยน้อยเนาะปลาแค่น้อยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องอาหารธรรมชาติพวกเมนูปลา ก็พอมีให้เห็นอยู่ครับ แล้วก็จะเป็นพวก ร้านขายพืชผักผลไม้การเกษตรพวกหมักไฟหมักนัดหมักกล้วย แล้วก็นี่ครับพี่น้องหมักนาวครับ ตลาดเช้าที่เมืองสุขุมาแขวงจำปาสักสปปลาวกับบรรยากาศมากับฝนตกลินๆครับ แต่ก็ไม่หนักก็สามารถย่างเลาะเที่ยวได้พี่น้อง ตลาดค่อนข้างที่จะเงียบเหงาครับ ถ้าจะกินอาหารหลายๆต้องมาตอนแรงๆครับตามที่แม่ค้าเป็นเว้าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ นี่จะเป็นโซนขายพวกอาหารของกินซุปครับพี่น้องขายอยู่ในตลาดเช้าเลยครับ พวกเมนูปิ้งย่างครับพี่น้อง โอ้ย เมนูปิ้งปลาครับพี่น้อง
ป้าปิ้งไก่บ้านปิ้งจ้า
โดย
ข้าวเหนียวสมพักตำแจวเฮา
มีทุกอย่างเนาะมีปิ้งไก่ปิ้งปลาเนาะ
ปลาปิ้งไก่ปิ้ง หลอดหมู สมพักข้าวเหนียว มีขนมบักทั่วดินอีก
โดย ร้านสาวลาวใต้ขายเมนูอาหารสบายดี น้องปองสาวลาวใต้ขายเมนูปิ้งปลาเนาะปิ้งปลาเป็นแซ่บนะแม่ค้าเนาะอันนี้ขายเท่าไหร่แม่ค้านี่ปลาเนี่ย สิบห้าพันกีบเนาะสามสิบบาทต่อไม้หนึ่งอันนี้ปลาอย่างแม่ค้าใช่ไหม
ป้าป่า
เอามาหนึ่งเด้อ อุดหนุนแม่ค้าเนาะครับสาวงามสาวลาวใต้ขายเมนูปิ้งปลาแล้วก็เอาข้าวเหนียว
เท่าไหร่
ห้าพันกีบ ห้าพันกีบเด้อ เอาพอกับฝนตกเนาะอากาศหนาวๆเนาะ
พอดีแหละค่ะ
โดย ครับพี่น้องครับแม่ค้าสวยขายเมนูอาหารของกินซุปปิ้งย่างครับปิ้งไก่ไข่ปิ้งแล้วก็เจียบเรียกข้าวเหนียวพี่น้องครับแล้วก็มีปิ้งตับไก่ครับเมนูแซ่บพี่น้องครับได้อาหารเช้านะครับพี่น้องที่ตลาดเมืองสุขุมาครับพี่น้อง ครับครับเมนูของกินซุปหลายๆพวกลาบพวกซอยพวกปิ้งครับพี่น้องแนวกินแนวแซ่บครับ
มาเด้อมาเด้อซื้อข้าวเปียกเส้นเด้อ
สบายดี ร้านค้าข้าวเปียกเส้นแล้วก็มีส้มผักเนาะแม่ค้าเนาะ
แมน มีแกงหน่อไม้มีป่นลวกผักซัวไก่
โดย มีทุกอย่างเลยแม่ค้าเนาะแกงหน่อไม้ลวกผัก
มีทุกอย่าง ป่นลวกผัก อันนี้ซัวไก่อันนี้แกงหน่อไม้อันนี้ส้มผัก
โดย โดย
นี่ข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกเขา
ขายทุกอย่างเลยครับพี่น้องครับข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกข้าวแล้วก็ส้มผักพวกแกงมีทุกอย่างเลยครับพี่น้อง
มาหอด มาแต่บ้านมันหาหมู่หลาย
นี่คือตลาดประจำเมืองสุขุมาในช่วงเช้าๆครับถ้าอยากกินปลาหลายๆต้องมาตอนแลงๆพี่น้อง
ก็มาตอนแรกปลาหลาย
ปลามันจะหลายนะครับโดย
มาตอนนี้บ่มีปลาช่วงแรกปลาหลาย
ครับ ครับ
ปลายัง นี่สามสิบห้าพอเอ้ยมาเมาไอ้แน่นี่ ปลาจุ๊บจุ๊บก้มหน้า โลกไปพอ สามสิบห้าพันนะบ้าวนี่ ปลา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 มามามาลงตาสิได้ไงมามา แล้วก็ซื้อปีปลา
เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อครับพี่น้องลอดเที่ยวเส้นทางลาวใต้ที่แขวงจำปาสักครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ